เป็นยังไงบ้าง
ครับพี่ ผมคิดว่าผมคงไม่ได้จับตาดูพี่ผมจะนอน
เทคนิค เฮ้ยเชื่อ
เพราะว่ามัน มันผมเชื่อมั่นว่าเขาจะออกมาเหมือนอย่างที่เราได้เดากันไว้ เพราะนั้นเรานอนดีกว่าพี่
แล้วคอมาแล้วใช่ป่ะ
ก็ ทั้ง call ทั้ง long รอ long future call option คือ มันต้อง bet ไงฮะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่า bet จริงๆแล้วคนที่ถ้าเกิดใครได้เปิด D call ดี ดับเบิลยู เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ เช้าวันนี้นะฮะ ตั้งแต่ที่เราคุยกันคือตอนนี้ยังไงก็ต้องกำไรนะ เพราะว่า
อืมอืม
ตัว future มันขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนี้ตอนที่เราคุยกัน future มันน่าจะแค่บวกยังไม่ถึงร้อยอ่ะพี่ ตอนนี้มันบวกสามร้อยนะฮะ ก็ก็ควรต้องเป็นกำไร ก็แล้วแต่นะครับพี่ใครที่มีกำไรแล้ว ก็อาจจะไม่อยากจะ bet กับคืนนี้ก็ขายไป นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่ามันลงมาเยอะแล้วจริง
อืม
ๆ แล้วเกมมันควรจะต้องเปลี่ยนเนี่ยก็ถือต่อนะครับ
อืมก็เป็น call ทั้งตัว เอส ห้าสิบ ซีรีส์ S แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะเป็น call นะฮะ
เออก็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  เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ สี่สิบเอ็ด ต้อง สี่สิบเอ็ด ด้วยนะพี่
ค่ะ
สี่สิบสองไม่ได้นะ
ใช่ใช่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวในตลาดหุ้นไทยต้องโต๊ะเจพี Morgan
เออต้อง ต้อง ต้องสี่สิบเอ็ด ใช่เพราะว่าถ้าแง่ในแง่ของ
อืม
index ต่างประเทศเขามาก่อนเพื่อนเลย ก็เราก็ต้องไปทางนั้น
มีมีเจ้าเดียวมีโต๊ะเดียวในในประเทศไทย
อ่า อ่า สี่สิบก็ไม่ได้นะพี่ สี่สองไม่เอา ต้องเอาสี่เอ็ด <laughs> สรุปแล้ว
เพราะว่าอ่าใช่ค่ะ
เราก็ เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ เนี่ย มันก็คือผมก็ถือถือ call ต่อนะครับ แต่ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะแล้วแต่ใครนะครับ เพราะเรากำไรแล้ว แล้วก็
อืม
ตัว call เมื่อเช้า เอส ห้าสิบ ของค่าย สี่สิบเอ็ด นะฮะเราก็ call มาก็ก็ต้องกำไรอยู่ดี
อืม
เพราะวันนี้ตัว เซ็ต ห้าสิบ มันมันบวกเหนือกว่าตลาดมากๆนะครับ
บวกบวกบวก อืม
ก็ก็ใครอยากจะปิดตรงนี้ก็ไม่ไม่มายแต่ผมก็ถือ call ต่อ พร้อมๆกับที่เปิด long SET เอ่อ future เอส ห้าสิบ เอส สองสอง เนี่ย ก็ถือ long ต่อนะครับ
ค่ะอืมส่วนหุ้นล่ะคุณปิง พวกแบงก์มาเลยนะวันนี้อืม
ส่วนหุ้นก็ เห็นไหมแบงก์มันก็บอกแล้วว่าเคยคุยกันหลายครั้งแล้วว่ามีไปเหอะกอดไปเถอะมันค่อนข้าง safe ในปีนี้นะครับ วันนี้ก็แผงนิดแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขึ้นเยอะนะพี่ K-Bank ยังขึ้นน้อย ยังเทียบกับตอนก่อน P โอไมครอนไม่ได้เลยนะครับ ตอนพฤศจิที่มันลงลงมาพี่เพราะนั้นก็แปลว่าตรงนี้ก็ยังถือว่า laggard ในในสายตาผมนะครับ ก็เก็บต่อได้นะครับ ทีนี้
อืม
แบงก์อะไรอีกที่ยังที่ยังที่ยัง laggard อยู่นะครับ ก็ Tisco ที ที บี นะครับก็ก็ยังถือว่า laggard นะพี่ก็น่าเอานะ ที ที บี เนี่ยพอดีมันมี analyst meeting เมื่อวันศุกร์ที่แล้วไงเราผู้บริหารเขาวางเป้าโตต่ำต่ำนะ loan growth แค่ สองเปอร์เซ็นต์ คนเขาก็เลยไม่ชอบกันจริงๆแล้วผมกลับชอบนะ เพราะว่า
อืม
ก็ก็แปลว่าวางเป้าไม่สูงก็ดีแล้วพี่ถ้าเกิดมันมีอะไรที่ดีกว่าที่วางไว้มันก็เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่ามันมีโอกาสเซอร์ไพรส์ก็เราก็สามารถเก็บ
ค่ะ
Tisco ที ที บี ต่อได้นะครับ
อืม
เอ่อแล้วเช้าวันนี้ที่เราคุยกันว่าขอเถอะพวกกลุ่ม dividend เนี่ย มันตอนนี้ เอส ซี น่าสนใจนะครับ มันเบรกขึ้นมาแต่ว่าก็ยังยังไม่ได้มีแรงส่งมากพอแต่ผมคิดว่ายังคงซื้อได้ถือได้เพราะว่าก็เป็นหุ้นหนึ่งที่จ่ายปันผลดีงามพระรามแปดนะครับ
อืม ไม่ค่อยมาเท่าไหร่เนาะ เอส ซี มาปะ
ได้แล้วก็อีกอีกอีกอันหนึ่งที่ผมไปสังเกตเห็นน้ำมันน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลือง
ค่ะ ที วีโอ
มัน เออมันเริ่มหายหายไปในตามท้องตลาดนะครับถ้าทรงนี้ก็ ผมว่า ที วี โอ พี่แล้ว เอ่อราคาถั่วเหลืองมันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะโอ้โห ที วี โอ นี่ต้องมีเซอร์ไพรส์อะเรื่องงบอะ แล้วใน ที วี โอ ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่จ่ายปันผลดีมากๆนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะพี่ก็น่าเอาครับ ที วี โอ นะครับ
แต่ราคาหุ้นมันไม่ค่อยไปเนอะตัวนี้จำได้แล้ว
ก็ก็ก็พวกนี้เราก็ถือว่าเอาปันผลไงพี่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวรอบมันก็มาเล่นจริงๆปันผลน่ะยังไงก็มา
อืม
ครับ
อืมนะอ่ะต้องต้องเป็นนักลงทุนที่ที่ซื้อหุ้นเพื่อปันผลจะเข้าใจอารมณ์ที่ปิงบอกเนาะแต่ถ้าซื้อหุ้นเพื่อไปเลยนี่มันอึดอัดอ่ะ
ครับครับ ตอนนี้ยากตอนนี้พี่หาไม่มีหรอก
อืม
พี่สังเกตดิฮะว่าตลาดอ่ะหุ้นกลางหุ้นเล็กมันไม่ไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
หาไม่มีเลยวันนี้คือเห็นตลาดมันดูเหมือนจะดีนะพี่แต่มันดีกลุ่มเดียวเองกินดีกลุ่มแบงค์ที่เหลืออึดอัดหมดเลย
อืม มี
นะครับ
มี กลุ่มกลาง เค ซี อี ฮาน่า อ่าเอ
อ๋ออันนี้มันต้องฟื้นอยู่แล้วเพราะว่าพวกนี้มันลงมาเยอะ
โอที ไอวีแอล
ครับ ไอ วี แอล ก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับ เค ซี อาร์ ฮาน่าก็คุยกันแล้วว่าจริงแล้วลงมามันน่าสนเพราะว่า มัน earning ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสี่มันคาดหวังได้ว่าจะออกมาดี นะครับ
ค่ะ อืม อ่ะ earning earning ดี
ครับ
ซี พี โอ ล่ะ
ไม่ ก็ก็ก็ไตรมาสสี่ไม่แย่ครับไตรมาสสี่ก็เอ่อน่าจะดีขึ้นมาจากไตรมาสสามแต่ว่ายังไม่น่าสู้กับไตรมาสสี่ปีที่แล้วได้
ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นเหมือนบวกบวก
ค่ะ
คิว โอ คิว ลบ วาย โอ วาย อยู่มันก็เลยดูเฉยๆแต่ว่าแมคโครกลายเป็นราคาเนี้ย
อืม
โหถูกมากเลยพี่ แมคโครมาถึงจุดในอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่า
อืม เออปิงปิงปิงรอซื้อใช่ใช่ปิงเคยบอกจะรอซื้อสามห้าสามแปดใช่ปะ
ใช่เนี่ยคือมันมาถึงจุดที่เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เพราะมันเป็นราคาก่อนที่จะมีการประกาศปรับโครงสร้าง ภายในเนี่ย คือมันเป็นราคาก่อนล่วงหน้านานมากเลยอะแถวเนี้ยก็แปลว่าเท่ากับว่าให้ที่ปรับไปเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วแมคโครได้ประโยชน์เต็มๆนะตอนนี้ไม่ได้รับรู้ประโยชน์เลยในในแง่ของราคาก็เป็นราคาที่ต้องเอาอ่ะพี่เพื่ออนาคตนะครับ
รอมันนะเพราะปิงไม่ได้เพิ่มทุนพี่จำได้
ใช่ผมบอกแล้วว่าให้มาเอาในกระดานดีกว่าถูกไปเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงมา
ใช่ใช่ปิงจำได้ปิงบอกว่าไม่ต้องไปเพิ่มหรอกพี่รอก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่มทุนมันแพงไป
ครับ
สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่เพิ่มทุนสี่สิบสามบาท
ครับ เราไม่ได้แล้วพี่ <laughs> อย่าไปพูดเลยพี่มันช้ำมันช้ำ
พี่พี่ก็จำไม่ได้ มันช้ำอ่า
<laughs> อย่าไปพูดเลย
แต่ว่านักทุนที่ติดหุ้นเพิ่มทุนถัวไม่ได้ใช่ไหมต้องถัวหรอกถือไหม
เนี่ยเนี่ยตอนนี้มันน่าเอาแล้วราคาเนี่ยคือแบบน่าสนมากมากเลยพี่ถูกมากนะแมคโครอ่ะ
อืม อืมอืม
น่าเก็บไว้
ก็ พี อี ไม่ถูกนะหกสิบอ่ะ earning ก็หกตังค์เอง
ใจเย็นเดี๋ยวต้องมีรวม earning ของตัวโลตัสอะไรเข้ามาไงใจเย็นดิพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ถ้ามองราคานี้เหมือนจะแพงกว่า ซี พี โอ นะเนี่ย
ครับ คือแมคโคร
ซี พีโอ พี อี ห้าสิบสี่
อย่างน้อยอ่ะมันก็ต้องให้เครดิตเขาเป็นพวกแบบหุ้นที่มันมีการบริหารจัดการค้าปลีกที่เก่งที่สุดแล้วพี่ asset turnover ดีที่สุดในกลุ่มก็
ค่ะ อืมอืมอืม
ปีนี้ถ้าเกิดเขาได้มีเวลาในการจัดการโลตัสอ่ะผมว่ามันน่าจะออกดอกออกผลได้ดีนะแล้วก็จะเป็น
ค่ะ
timing ที่เราก็เพิ่งเหมือน เครียกเนี่ยหายป่วยกันจากโอไมครอนหายป่วยจากโควิดกันใช่ไหมฮะกำลังซื้อเริ่มกลับมาในปีนี้ผมผมว่าปีนี้มันต้องฟื้นแรงอะพี่แมคโคร ก็ราคานี้ถือว่าโอเคครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะพี่ปิง
น่าเอานะครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณปิงคุณประกิต สิริวัฒนเกตุบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นั่นเองนะคะอ่าใครที่ call ทางด้าน เจ พี Morgan นะฮะอ่า ยู เอส Index นี้ต้องตาม เจ พี Morgan ดี ดับเบิลยู ซี หนึ่งเท่า